สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมปั๊ม Lanna Sword นะชื่อเล่นผมชื่อปั๊มนะครับ ก็ จะได้รู้จักกันไว้นะจะได้บอกชื่อบางคนก็ไม่รู้จักชื่อว่าผมชื่ออะไรนะเดี๋ยว ขอติดไมค์ก่อน นะครับ อ่ะ โอเควันนี้มีอะไรนะเดี๋ยวมาคอยดูกันนะมีของดีรับรองก่อนเข้าเรื่องก็ตามธรรมเนียมนะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ รับลงรักนะลงรักดาบก็คือ ลงรัก อ่ะอันนี้ตัวอย่างนะอันนี้งานลงรักนะครับ นี่งานลงรักนะอ่า จะเอาเข้มมาบางก็ request มาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานซ่อมซ่อมดาบนะอันนี้ก็ ฝักแตกนะอันนี้ผมก็ซ่อมฝักไปนะครับแล้วก็ทำหวายใหม่เพิ่มนะอันนี้ยังไม่เสร็จนะ นี่เดี๋ยวก็เสริมนะมันแหว่งตรงปลายนะครับ อันนี้ก็ได้ระดับหนึ่งละนะอีกสักพักก็คงเสร็จนะ ก็ แล้วก็มี งานทำดาบนะ ดาบหลวงผมก็รับนะนี่ดาบทรงหลวงนะ อันนี้ด้ามคอบัวนะคอบัวด้ามเป็น เอ่ออะไรนะสำริดนะสำริดก็ ถักตะกรุดอันนี้ก็ทำเองนะครับลงรักด้วยนะ fitting นะอันนี้ fitting ด้ามนี่เขาเรียก fitting นะอ่าบางคนเรียกด้ามแต่ว่าเออ ในศัพท์ทาง ทางไอ วงการดาบเขาเรียก fitting <coughs> อ่ะงานฝักผมก็ทำนี่ ฝักนี้ก็ทำเองนะครับ นี่ ฝักก็ทำเองนะ อันนี้ใบใบนี้ก็สั่งจากอ่าสั่งจาก พี่ที่เขาตีดาบมาอันนี้ใบเป็นของพี่สุมิตรนะ นี่อันนี้ปากฝักนะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ โอเคครับ ส่วน งานด้ามก็รับทำนะ ไอ้ฝักดาบดาบเมืองผมก็ทำนี่นี่ฝักดาบเมืองนี่ นะ นี่ออกยากหน่อยอ่า นี่นี่ปลายตัดนี่นะ นี่ ฝักดาบเมืองนะ โอเคนี่ก็ ทำแบบดีๆเลยนี่เห็นไหม ฝักดาบนี่ ก็เกือบพอดีกับใบเลยนะงานละเอียด นะครับ พิถีพิถันทำเองกับมือนะ โอเคใครอยากทำฝักทำอะไรก็ว่ามาติดต่อเข้ามาได้เลย หรือใครอยากทำดาบหลวงก็ว่ามาเลยนะดาบหลวงก็รับทำนะ ก็หรือคุณจะซื้อ fitting ซื้อด้ามมาเอ้ยซื้อ fitting อ่าซื้อใบมา แล้วส่งมาให้ผมประกอบด้ามประกอบฝักอะไรก็ว่ากันไปก็คิดตามงานนะ อ่า โอเควันนี้มีอะไรนะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ดาบเข้าก่อนหน้านี้สิบเล่มนะ ตอนนี้มีมาอีกนะ นี่ ยังไม่ได้แกะเลยนี่ ตอนนี้มีมาอีก สิบเล่มนะ รอบก่อนมาสิบเอ็ดตอนนี้สิบเล่มก็ แกะพร้อมกันเลยก็อุปกรณ์แกะก็มีดเหลามีดสารพัดประโยชน์นะ อ่า โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรนะ นี่ สิบเล่ม แพ็คมาอย่างนี้เลย โอเคเดี๋ยวจะมารีวิวทีละเล่มเลยเดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์กัน ก็ แป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับ ตลับเมตรเจอแล้ว เดี๋ยวมาดูกันเลย อ่า แพ็คมาซะแน่นหนาเลย ก็ตอนดูคลิปนี้ก็ล็อตแรกก็ขายไปเกือบหมดแล้วนะ โพสขายลงไปเก้าเล่ม ก็ เกือบหมดละ ขายไปแปดเล่ม ก็มีทั้งเงินสด เงินผ่อนผ่อนก็มีนะ ก็ ก็ไม่ว่าอะไรเราเข้าใจเนาะคนเขาอยากได้ดาบบางคนทุน ทุนไม่พอ ก็ขอผ่อนโอเคผ่อนก็ผ่อน ผ่อนครบมาก็ครบเมื่อไหร่ค่อย เอาของไปนะ โอเคมาเล่มแรกกันเลยนะ เล่มแรกถือว่าสมบูรณ์พอสมควรนะถือว่าสมบูรณ์นะ หวายหวายนี่จะมองว่าหวายไม่เต็มแต่ความจริงเต็มนะ คือหวายมันเลื่อนนานๆเข้าไปหวายจะหลวมหลวมแล้วเลื่อนนะ อันนี้เชือกเดิมด้าม หวายด้ามเกือบเต็มนะ ต้นด้าม อันนี้น่ามองว่ามันน่าจะเป็นงานลำปางนะถ้าดูจากถวา ถวาแบบนี้จะเป็นลำปางนะครับ อ่ะ โอเค เวอร์เนียหายอีกแล้วอ่ะ มาวัดสันกันหน่อย สันนูนนิดๆนะ สันแปดมิลนะ มาดูความยาวกันอ่า ใบข้าวนะครับ ใบข้าว นะ ปลายใบข้าว ความยาว ความยาวเล่มนี้สิบแปดนะครับ สวยเลยนะสิบแปดนิ้ว ถือว่าเป็นใบที่สวยเลยนะครับ เก่าชัวร์นะ ก็ เจ็ดแปดสิบปีมั้งเนี่ย ก็ มา เล่มที่สอง เล่มนี้ก็หวายเดิมแต่ฝักเหมือนจะมีการบูรณะฝักมาใหม่นะ เฮ้ยด้ามก็ ด้ามก็ทำมาใหม่นะอันนี้เป็นใบเก่านะ ใบเก่าทำใหม่ นะ อันนี้สันหนา ใบเก่าบูรณะใหม่เล่มนี้ โอ้ สันหนาเก้ามิลนะ เล่มนี้นะเล็กนะแต่สั้นนะ ที่ก็ถือเป็นดาบศอกนะ ดาบศอก ยาวเกือบ สิบสี่นิ้วครึ่ง <laughs> เล่มนี้ สิบสี่นิ้วครึ่งนะ ที่เป็นดาบศอกนะครับนี่นะ ใครที่ชื่นชอบดาบศอกใครเป็นแฟนแท้แฟนพันธุ์แท้ดาบศอกนะ แต่สันหนามากนะ ใบยาวแค่สิบสี่นิ้วแต่สันหนามาก นะ อ่าอันนี้นะ เล็กๆกระทัดรัดอันนี้ดาบศอกเนี่ย วัตถุประสงค์น่าจะเหมาะกับการพกพานะนะนะสมัยก่อนนะอันนี้เป็นใบเก่าชัวร์นะเพราะดูจากสนิมนะ สนิม แต่ว่า น่าจะมีการบูรณะฝักฝักด้ามใหม่อันเนี้ยนะ โอเค เล่มต่อไป นะ อ่าเล่มนี้เดิมเดิมทุกอย่าง เดิมหมดทุกอย่างนะ ส้นด้าม มีเหรียญอะไรไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดู เชือกเดิมนะครับ ฝักเดิมหมดทุกอย่างนะ เล่มนี้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่ นะเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูสันก่อน น่าจะเป็นลำปางนะจากดูจากถวาแล้วอ่ะ สันแปดมิลนะ ใบ โอ้ใบสวยนะเล่มนี้ ตาเต่าด้วยเต่ากลมตัวน้อยนะ นี่ นี่ตาเต่า นะครับถ้าตาเต่าก็เห็นไหม ตอนไม่เห็นตาบอกลำปางพอเห็นตาเออเต่าจริงด้วย สิบเจ็ดจุดหก สิบเจ็ดนิ้วกับหกหุนนะก็เกือบสิบแปดนะ แต่เล่มนี้สวยนะ เออเป็นดาบสั้นที่สวยนะ สวยสวยสวยเล่มนี้นะ ดูเลย ประมาณสิบแปดนิ้วย่อมลงมานิดนึงนะ แต่เล่มนี้จะได้ความสมบูรณ์นี่ ก็ มีดาบสมบูรณ์สักเล่มนะ ไม่อายใครนะ โอเคนะครับผ่านกี่เล่มแล้วสามเล่ม อ่ะ เล่มต่อไป เล่มนี้ก็ตาเต่าอีกเหมือนกันนะ ลำปางนะครับ สันน่าจะเท่ากันนะแปดมิลเหมือนกันหรือเปล่า อ่าสันแปดมิลเลย หวายด้ามนี่เดิมนะครับ หวายฝักนี่เหมือน เหมือนจะมีการบูรณะหวายฝักมาแต่ฝักเป็นฝักเดิมนะเชือกเชือกเดิมนะเล่มนี้นะ แต่บูรณะออกมาได้ดีมากนะ นี่ ใบ อ่า สามเล่มเมื่อกี้คล้ายๆกันเลยนะเล่มนี้เป็นตาเต่านะ เล่มนี้ก็เป็นตาเต่า สิบเจ็ดนิ้วนะเล่มนี้ยาวสิบเจ็ดนิ้วใบสวยเหมือนกันนะ โอเคครับ มา ผมจะไล่ตั้งแต่ดาบเล็กไปถึงใหญ่นะ อันนี้โอ้โหอันนี้เดิมนะ เดิม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนี่ฝักเดิมหวายตรงฝักเดิมหมดทุกอย่าง หวายด้ามเดิมตรงนี้ตรงนี้ทำหวายใหม่นะส่วนด้ามเดิมนะครับ สันหนา นี่มีตาไหมไม่มีตรา นะ สันหนาประมาณแปดมิลนะ ไม่มีตรานะ ใบ ใบก็สวยเหมือนกันนะ ความยาว ความยาวสิบเจ็ดนิ้วอ่า สิบเจ็ดนิ้วมีสองเล่มสามเล่มแต่สมบูรณ์ ความจริงนะ อันนี้ไม่ชัวร์นะแต่ผมมองว่าดาบสั้นๆพวกนี้อาจจะเป็นยุคค้างัวต่างนะ ก็คือค้าขายโดยใช้วัวใช้เกวียนนะอาจจะนะ ต้องต้องขอ ผู้รู้มาช่วยอธิบายเสริมแล้วกันนะครับว่าถูกต้องหรือไม่นะเพราะว่าสมัยนั้นน่ะ ดาบพวกนี้จะเอาไว้ไว้ พกป้องกันตัวมากกว่านะ ของข้างบ้านผมอ่ะของลุงผมเออของลุงผมเขาก็จะมีสั้นๆแบบนี้แหละนะเขาบอกว่าของเก่าของเก่าตั้งแต่ของตาแล้วสมัยเขาไปค้าวัวอย่างเงี้ยเออค้าขายโดยใช้วัวเออ เนี่ยเจอหลายหลายเล่มแล้วอาจจะเป็นไปได้นะไอ้ที่สั้นๆพวกนี้ ก็คือเนี่ยเก่านะเนี่ย ไม่ใช่ไม่เก่านะ ดูหวายสิหวายเดิมหมดเลย โอเคมาต่อกันเลยนะ อ่ะมาของยาวเล่มแรกนะ เล่มนี้ด้ามเดิมนะครับ ฝักเดิมหวาย หวายนี่เดิมหรือเปล่าหวายหวายบูนะบูนะหวายตรงฝักมานะครับ แต่บูนะได้ดีเหมือนกันนะดีมากนะ อันนี้ของยาวละ สันนะมาดูสันกันก่อน เวอร์เนียนี่ชอบหายจังเลย สันหนาสิบเอ็ดมิลนะ โอ้ ไม่มีตรานะ สันหนาสิบเอ็ดมิล อืมใบนี้สวยเหมือนกันนะ ยาว ยาวเท่าไหร่นะ นะยาวมาก เล่มนี้งาม ยี่สิบสามนิ้วเล่มนี้นะครับยี่สิบสามนิ้วนะ โอ้เหล็กสวยมากเลย คมบิ่นไหม คม คมไม่บิ่นนะครับ สันนูนเล่มนี้เป็นสันนูนนะ ทางไหนไม่รู้ ยังไม่มีคำตอบนะครับ โอเคข้ามนะผ่านไป อ่าเล่มต่อมาเล่มนี้มีเชือกด้วยนะครับ ก็ ฝากอ่ามีการทำหวายเพิ่มเติมมานะครับ หวายเดิมอยู่ประมาณนี้ตรงนี้เป็นทำหวายเพิ่มบูรณะแล้วนะ สันดาบหนา ให้เดาก็น่าจะประมาณแปดมิลนะ อ่าแปดมิลจริงด้วย ใบดาบโอ้ยปลายบัวนะจ๊ะ เล่มนี้ปลายบัวสวยเลยนี่ ใครสายปลายบัวนะ มาดูสิยาวเท่าไหร่ สวยนะเล่มนี้ โอ้ยสิบเก้า สิบเก้านิ้วสองหุนนะใครไม่เข้าใจหลักการวัด นิ้วก็หนึ่งนิ้วมีแปดหุนนะ อืม โอเคนี่สวยเลยนี่ปลายบัว เออตั้งแต่มีปลายบัวมาถือว่าเล่มนี้สวยอยู่กันนะ นี่นะ ปลายบัว โอเคนะครับเชือกเดิม นี่นะ อ่าข้าม โอ้ยยุงกัด เล่มต่อไปโอ้โหนี่เล่มนี้ฝักนะ ฝักเนี่ย ฝักเดิมแต่บูรณะหวายแต่ด้ามเนี่ยหวายเดิมแท้ๆหวายโคตรละเอียดนะ นี่ หวายนี่ประมาณหนึ่งมิลนะ หนึ่งมิลหวายละเอียดมาก ไม่รู้เหลาได้ยังไงนะผมเหลาแทบตายผมยังทำได้มิลกว่าเลยถักหวายอะ สันหนาเก้ามิลนะ เดี๋ยวมาดูใบกันโอ้ใบสวยเล่มนี้ใบสวย โอ้ถ้าเก็บผมเก็บเล่มนี้นะครับ เออเล่มนี้สวยมาก ด้ามเดิมจริงๆนะ ถ้าเก็บคงเก็บเล่มนี้นะครับสวยจริงๆนะ สันนูนเดี๋ยวมาวัดความยาวก่อนเท่าไหร่ ยี่สิบสองนิ้วนะครับเล่มนี้ยี่สิบสองนิ้วนะ นะ ถ้าผมลงรูปขายในเพจนะถ้าไม่ได้ลงรูปเล่มนี้แสดงว่าผมเก็บนะ <laughs> ผมไม่ซีเรียสนะไอ้หวายตรงฝักอ่ะ คือ ของโบราณนะมันก็ต้องมีบ้างนะที่ซ่อมแซมนะ อ่า โอเคนะ ยาวยี่สิบสองนิ้ว ไอ้ปลายบัวเมื่อกี้ผมวัดได้เออปลายบัววัดความยาวแล้วนะ มาอีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้หวายเดิมหมดเลยเล่มนี้เดิมเดิมแท้ๆเลยนี่ เดิมนะ หวายเดิมนะ ยังมีหวายที่เป็นเส้นเนี่ยเส้นตรงๆที่เขาอะเนี่ย ตอนแรกผมก็สงสัยเขาไว้ทำอะไรวะทำไมต้องมายัด พอนานๆเข้าหวายหลวมเขาก็เลยเอานี่มายัดยัดยัดเพื่อให้มันแน่นนะนี่อันนี้เดิมนะ เดิมร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ปลายฝักแบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวผมต้องไปถามว่าทำไมปลายฝักแบบนี้เป็นดาบทางไหนนะ เนี่ยไม่ค่อยมีที่เขาทำปลายฝักแบบนี้นะ สันดาบเป็นสันนูน เก้ามิลนะครับหนาเก้ามิล โอ้ยปลายบัวนี่เองโอ้ยบัวเล่มนี้สวยมาก มีตราไหมไม่มีตราแต่สวยมาก นะ โอ้ถ้าจะเก็บบัวคงเก็บเล่มนี้แหละ <laughs> สวยสวยจริงๆเล่มนี้นะ ทั้งสวยทั้งเดิมวัดความยาวกันหน่อย นะ สิบเก้านิ้วนะใบบัวเล่มนี้สิบเก้านิ้วนะครับ โอ้เหล็กดีมาก ไม่รู้ตีทบหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูก่อน นะ ไม่ดุ้งนะ เชือกเดิมหวายเดิม นะ มาถึงเล่มสุดท้ายแล้วเป็นปลายอะไรนะ หวายด้ามเดิมเหมือนเดิมนะครับหวายฝักมีบูรณะบางส่วนนะครับเชือกเดิมนะ ฝักเดิม สันหนา สันหนาแปดมิลนะครับ เล่มนี้เป็นปลายหวายนะ นี่นะ หรือใบข้าว อืมคล้ายๆปลายหวายของผมนะ สันเปิดคมนะปลายหวายหรือเปล่าน่าจะปลายหวายเอามองว่าเป็นปลายหวายแล้วกันนะหรือใครจะมองใบข้าวก็ได้นะแต่มองว่าเป็นปลายหวายหน้าแหลมนะครับ นะ ปลายหวายหน้าแหลมเล่มนี้ นะ สวยเหมือนกันนะ ยี่สิบจุดห้า นิ้วนะครับเล่มนี้ ยี่สิบจุดห้า นิ้วนะ ปลายไว้นะ โอเคนะครับ ก็ จบคลิปนี้มา เดี๋ยวจะมาดูกันว่าผมจะเก็บเล่มไหนนะผมบอกตรงๆเลยนะ ผมคิดว่าจะเก็บเล่มนี้ปลายบัวนี่นะอ่า นะครับ แล้วก็ เล่มนี้ที่ผมจะเก็บ นะ เล่มนี้ โอเคนะ นอกจากนั้นขายหมด ใครชอบเล่มไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับราคาก็ ต่อรองได้ไม่มีปัญหานะ คุยกันได้ ชอบไม่มีเงินพร้อมก็ผ่อนได้ ไม่ใช่ว่าผ่อนเป็นปีนะ ขอสักสองสามงวดนะครับไม่เกินสองเดือนอะไรประมาณนี้นะ ไม่เกินสองสามเดือนนะโอเครับไหวเงินต้องหมุนนะ อ่าอันนี้สวยจริงนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับรอบหน้าจะมีล็อตใหญ่เข้ามาใหม่อีกหรือเปล่าก็คอยติดตามแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ